โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะฮะก็ในวันนี้นะผมเรานะฮะก็มาอยู่กันในเกมตำนานอีกเกมหนึ่งนะฮะก็คือเกม Plants vs Zombies นะฮะภาค 2 ด้วยนะฮะ ผมบอกเลยนะว่าเกมนี้นะเป็นเกม ในตำนานนะฮะตำนานยังไง ตำนานแบบตำนานชิบหายเลยนะฮะ คือแบบ ไอเกมเนี่ยผม มาขอบอกก่อน เลยนะว่าผมนะฮะ ครับว่าผมนะฮะไม่เคยเล่น ภาค2นะฮะไอเกม Plants vs Zombies เนี่ยผมนะไม่เคยเล่นภาค2นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยปะ อะไร น่าจะสอนเล่นนะ โอเค ผมมาบอกเลยว่าโห ต้นไม้เย่ต้นไม้ยังซอมบี้ในตำนานนะฮะ โอเค อันนี้โห จำได้นะไอ หลอดพระ อาทิตย์ ใช้100 อันนะเนี่ยโอเค สวยจัดเลยสวยจัด รอมันมาโอ้โหซอมบี้ โอเค เยอะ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 โซลอต เยอะซอมบี้โอเค สวยมือมาอีกสิ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โอ้ มาโอเค มาอีกสวยจัดเลย เอาสวยจัดโอเค โอเคโอเคสวย นี่แน่ โคตรเทพอ่ะ โหง่ายจัดเลยนะฮะ เสร็จยัง เฮ้ย ทันตะวันว่ะ โอ้ โอเค sunflower you are the sun อ๋อ มัน น่าจะเป็นแบบว่าอะไร แบบว่าแป๊บนะ ผมขอดูก่อน คือยังไงวะ มันจะเรียกอ๋อนี่ไง มันจะออกผลเป็น ตวงอาทิตย์นะ โอ้ เทพจัดสวยจัด แป๊บหนึ่ง มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอเค โอเคเพื่อน เฮ้ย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 เร็ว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  โอ้ เก็บดวงอาทิตย์ก่อนเลย เชีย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 โอเคโอเค โอเค รัว รัวรัวเลยฮะ เร็วเข้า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 โอเคเพื่อน ตอนนี้ต้อง เอาแค่ ไอ้ตอกไม้นะ ยิงซอมบี้เนี่ยเฮ้ย สวัสดีครับ วอนั้นนะเป็น บล็อกนะฮะ มันจะเป็นบล็อก มันเป็นกำแพง ป้องกันนะ พี่ถั่วนะฮะ โอเค ผมนี่บอกเลยว่า ตัวเฮี้ยเนี่ยแบบ แม่งโคตรถึก จัดจัดอะ โอเคเพื่อนพร้อมแป๊บนึงสิครับ แป๊บหนึ่งนะวัยรุ่น โอเค สวยจัดสวยจัด ดูนะฮะแบบว่าแม่งโคตรโคตรถึกอะ ถึกจริง โอเคเพื่อน เร็วเร็วเร็ว ตอกทันตะวันรีบ รีบหน่อยเฮ้ย โอเคเพื่อนโอ้โหแม่งโคตรอึดอะ โอเคเพื่อน สวยสวยสวยจัด โห หัวแตกนะฮะ โอ้โหโอ้โห ยังไงต่อวะเนี่ย เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเลย กันไว้ก่อนเลยเพื่อน โอเคโอเค เก็บทันตะวัน เก็บทันตะวันเก็บทันตะวันอีกโอเค เร็ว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 โอเคโอ้โห โอเคนะโอเคนะสวยสวยสวยจัดเลยอะ เฮ้ยคือตัวอะไรวะเนี่ยลืมแล้ว มัน เป็นตัว กับตัก ระเบิดใช่ไหม โต้ไม้ได้ไงโอเค ใช่นะฮะ Potato ไม้นะฮะ เป็นมันฝรั่งนะ มันฝรั่งหัวระเบิด ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ โอเค ตาม สเต็ปนะ ไหนวะ โอเคซอมบี้มา ไปว่าตวนเลย โอ้โหนี่ไงโอเค โอ้เชี่ย เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย มันจะเข้ามาแล้วเนี่ย โอเค โอ้โหโคตรเยอะ เร็ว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  โอเคเพื่อน โคตรถึกโคตรทน โอ้ เอาไปอีกหนึ่งตัว เอาไปอีกหนึ่งตัวโอ้โห โอเคโอเค โอเคนะฮะโอเคโอเค สวยจัดเลย ไปอีกหนึ่งตัว ไปอีกหนึ่งตัว กินให้อร่อยกินให้อร่อย โอเค สวัสดียอด ตีแน่เฮ้ยตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็นเลยนะไอ้ตัวเนี่ย น่าจะเป็นตัวใหม่นะ หรือว่าตัวเก่าวะ คืออะไรครับเนี่ย ต้องลองเทสดูสักหน่อย โอเค เฮ้ยอะไรวะ อ๋อโอ้โห โอเคโอเคโอเค รู้แล้ว ว่ามันคืออะไร โห โหโหตัวไม่ยิง ได้แบบโคตรไกลเลยนะฮะ โอเคเพื่อนโอเคพวก แป๊บนึง เอ้ยเอ้ยวาง เฮ้ยเฮ้ยวางพีแถวค่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 มั่วหมดแล้วเนี่ย จะไงต่อวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหตัวแม่งโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โห มั่วจัดเลย โอเค โอเค เก็บ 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 โอเค โอ้โห โอ้โห เล็บเป็นขี้นะฮะ เอาตัวใหม่มาบ้าง อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย What the fuck อ๋อ เอาว่าไงเพื่อน เฮ้ย สวัสดีเพื่อนบ้าน อะไร Can I hot เหรอ I been hot โอเค มันคืออะไรกันแน่ กินแล้วคืออะไร โอ้โห the was amazing โอเคเพื่อน ชื่อเพนนีงั้นเหรอ อะไรเนี่ยนะ เฮ้ย มึงคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย What the fuck Full seek your โอ้โห อะไรวะเนี่ย Wait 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 what คืออะไรอ่ะ เอาตายไหม Welcome to the อ่านไม่ออกนะฮะ โหเหี้ยซ้ำ โอ้ คืออะไรวะ โอ้โห ทหารเสือ โหเหี้ยแม่งโคตรเท่อะ โอ้โอเค เท่จัด โอ้โห นี่มัน มัมมี่นะฮะ โอเคทุกคน ทหารเสือ ทหารเสือ เร็วเร็วเร็ว โอเค โอเค เร็ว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 โอ้ย มันจะเข้ามาได้แล้วเนี่ย โอเคเพื่อนโอ้สุดยอด โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย มันมีไอ้พวกแบบสายฟ้าด้วยอ่ะ โอเค ยังไงต่อวะเนี่ย What wait wait what the fuck โอเค โอ้โห ผมมั่วจัดเลยอ่ะ งง งงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค เอ้ย ยังไงต่อเนี่ย โอเค โอ้ เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย เอามาวางดิ ยังไงต่อวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยโอเค นี่แน่โอเคสวดยอด โอเคโอเคโอ้โหมั่วโอ้โคตรมั่วจัดเลยอ่ะ โอเคยังไงต่อวะเนี่ยเฮ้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 ยโอเคทานเสือทานเสือ คืออะไรวะ เว้ย what the fuck อะไรเนี่ย คืออะไรวะ เคซี่เดฟเจอ โอเคคือไว้ครับอ่านไม่ออกนะฮะ ความ some power power snow อ๋อ อ๋อแบบนี้โอ้โห ภาคใหม่แม่งโคตรเท่อะ อันนี้คือแบบ อ๋อ เชี่ย power sap โอ้โห เว้ยเป็นผวย ผงนะฮะ โอเค โอ้โหแม่งโคตรเท่อะ อือหืออือหืออือหือ เว้ยเป็นคลี่ โอเคโอเค โอ้แม่งโคตรเท่อะ เช็ดโครก อะไรวะ เป็นแผนที่นะฮะ Map of Space Timeless แล้วจบแล้วอ่ะ โอ้โห แมปโทเรียกแม่งโคตรนานนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ บ๊ายบายผมนะโหแม่งโคตรนานเลยวันนี้นะฮะ โอเคนะผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผมจุ๊ก